นี่ ใหญ่ๆเลยครับผม เนี่ยใช่ไหม
ใช่
ปลาไหลด่าง เนี่ย มีตัวด่างๆใหญ่ๆหนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็มีตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งนี่ครับโอ้โหเต็มจอ ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาหากิน ในป่าทูบกันนะครับผมริมป่าทูบกันนะครับ ไปหาอะไรเอ่ย ปลาไหลนั่นเองนะครับผมไป เดี๋ยวเราไปหย่อนเบ็ดกันเลยแล้วหารูกันเลยครับผมไป ให้เราสังเกตง่ายๆนะครับผม รูเขาจะเปิดขึ้นมาอย่างนี้เลย นะครับผม นี่ นี่นะครับ นี่นะ แต่ตัวนี้ตัวไม่ใหญ่นะครับผม ยังไม่ต้องแย่ ผมก็ได้เจอแล้วนะครับผมรู นี่ครับที่แหวกๆนะ นี่นะครับผมเบ็ด เหยื่อของเราก็ จะเป็นไส้เดือนนะครับ เกี่ยวยังไงก็ได้ครับ ม้วนไปเลย ให้เต็มตัวเบ็ดนะครับ แล้วก็ หย่อนลงไปในรูเลยครับ มีตัวเดี๋ยวเขาเข้ามาขึ้นมากินเองนะครับผม แล้วก็ ทำการมัดไว้ด้วยนะครับ เผื่อเอาหนีไปไกล ได้ยันผักบุ้ง
เราทำการประมงในนานะครับ
ใช่เราเจอกบมันโดดลง มันจะใช่กบหรือเปล่า มันจะไม่น่าจะเป็นกบอะไร
ไม่น่าจะเป็นไอ้เฮงนะ
ใช่อุ้ยไอเฮงไม่ดำน้ำถ้าดำน้ำมันโดดลงมันวิ่งหนีละ ต้องมือแตะๆเบาๆก่อนถ้าคิดว่าใช่ค่อยกด ถ้ามือแรงไปปุ๊บ พวด เนี่ยเหมือนมันจะจอดอยู่แถวๆเนี้ย
แถวๆตรงผมก็
น่าน่าเดินหน้ามาอีกนิดนึง
ข้างหน้า
เพราะว่าเม็ดมันยังไม่ไปที่อื่นเลย อยู่แค่หลุมเนี้ย แต่ตัวใหญ่ โดดลงอย่างแรงเลย
อืม เออไปไหนล่ะ
เนี่ยมาทางนี้เปล่า เขาดำอยู่แถวๆนี้เนี่ย ไม่ขึ้นฝูงอยู่ในอยู่ลึกๆอ่ะ ขี้ขี้เลนลึกไหมไม่ลึก
ไม่ลึกดินแข็งเลยตรงนี้
นี่แข็งเลยงั้นก็ว่ายอยู่แถวๆนี้เนี่ย ไล่ไปก่อน มันไปไหนไม่ได้อะมันก็อยู่นี่ไงเรายังไม่เห็นมันข้ามไปเลย
นั่นนะ
อยู่ในนี้เนี่ย
ยังเห็นมีฟองมีอะไรว่ายไปเลยเนาะ
ใช่ มันก็มุดอยู่ตรงที่นะกบลงทีแรกอะแต่ไล่มาถึงนี้ก่อน ตามหลักถ้ามันมานี่มันต้องขุ่น นี่มันฟบแล้วก็อยู่ตรงนั้นเลย
ใช่มันเหมือนมันอยู่ตรงนั้นเนาะ
อืมแต่เราไม่โดนมันเอง ไม่น่าไปน่าอยู่ที่เดิม แถวๆนี้เนี่ย
มันโดดมา
เออฟบ
แถวๆตรงนี้
ฟบแล้วตรงนี้เลยมันฝังอยู่ตรงนี้เลย
แต่ตรงนี้จะเป็นเลนหน่อย
เออนั่นเนี่ยน่าจะมุดอยู่ใต้เลน ขย้ำเลนเลย แต่มันโดดแล้วค่อยตามเอา มีมีลงมีรูนะ
เป็นสั่งข้าว
บอกนะว่าไม่เจอ
นั่นแหละ
มันต้องเจอดิ เอารีโมทมากดเลยปอก เฮ้ยมันไม่น่าหาย
นั่นแหละ งมทั่วเลยนะเนี่ย
แต่ดูมันใหญ่นะฟวกลงเลย
ทั่วเลยนะเนี่ยไม่เจอ
เดินมาถึงมุมนี้ก่อน เผื่อมันย้อนมาตรงซังข้าวมุมนี้ เออ
ไม่เจอ
ไล่มาอีก มันไปไหนมันยังไม่ได้ข้ามนู่นเลย
อืม
ไม่ได้เอาปั๊มสูบมานะมึง
ไม่เจอ
เออแต่มันบักมันบักคืออยู่ตรงซังข้าวตัวเนี้ย ลองอีกสักนิดนึงครับไอ้นี่ก็ ไปหาปลาไหลเราดีกว่า เนี่ยนะมันบักอยู่ตรงนี้เนี่ย
อืม
นี่เนี่ย
มันก็ไม่มีซอกไม่มีรูอะไร
เออ ผีหลอกวะ
อืม เอาแล้ว
เอาแล้ว เออมันก็ไม่มีฟองไปที่ไหน พอสรุปจบ
จบคลิปแล้วเจอกันใหม่ใน
อืม
อี พี ต่อไปครับ
<laughs> โอ้โหไปตามหาปลาไหลดีกว่าเรา ผมก็ได้ทำการหย่อนไว้นี้รูนึงนะครับผม นี่ครับทุ่นเขียวๆนะ นี่ทำการหย่อนไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ามีตัวเดี๋ยวมากินนะครับผม รูใหญ่นะตัวเนี้ย มันอยู่ติดตรงต้นพงนี้พอดีครับเพราะต้นพงนี้คือ ไว้เป็นที่หลบ ที่ชอนชัยที่ขุดรูอยู่นะครับผม อ่านหมายแบบ และนี่ครับ นี่รูเก่านะ เนี่ยรูเก่าของเขานะครับผมใหญ่ๆอย่างนี้เลย แล้วก็ผมไปเจอรูบนนู่นอีกรูนึง ตรงกลางระหว่างห่วงกลมๆของเชือกนะไอ้ของเขาวัน แล้วผมก็ไล่ลงมามองมาเจาะแล้วก็เจาะทะลุตรงนี้ นะครับแล้วผมก็เอาเบ็ดหย่อนไว้แล้ว เดี๋ยวถ้ามีตัวเดี๋ยวมาครับ เดี๋ยวมากินนะเสร็จตัวนี้อ่านไว้แล้วว่า ไม่รอดแน่ถ้ามากินนะ นั่นนั่นนั่นมีฟองปิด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  นะครับ ไม่แน่เดี๋ยวกำลังเดินทางมานะครับ ตึงเปี้ย เฮ้ยสายไหลสายไหล สายไหลสายไหล สายไหล เฮ้ย นี่เจ๋งแน่ครับอยู่แล้ว แรงดีไหม แรงดีครับแรงดี แรงดี โอ้น้ำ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 กลมๆเลย อู้อู้ โอ้โหปากแล้วโอ้ย เฮ้ยโอ้ยแรง แรงแรง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ใหญ่แน่ตัวนี้ ใหญ่แน่ ใหญ่แน่ครับ ยังไม่ออก ยังไม่ออก เราพวดเลยนะเราพวดเลยนะ โอ้ ล้างน้ำก่อน เมือกเยอะ เฮ้ย ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวนะ ยางออก <laughs> นี่ ใหญ่ๆเลยครับผม แจ๋วเลยครับผมตัวแรกของเราก็ ไปๆเลยนะ นี่ระดับยักษ์ใหญ่เลย เล่นแต่ระดับ รุ่นคุณปู่คุณย่าเลยนะครับเนี่ย ไม่ลง แป๊บนึงนะครับ ไม่ได้ ลีลานะมันไม่เข้าเอง <laughs> เรียบร้อยครับผมไปแต้มถัดไปครับ เอายัง
โอ้
ผู้ชมครับกินอีกตัวนึงครับที่ถ่ายเมื่อกี้ อยู่ไหม โอ้ยอยู่สิอยู่สิ อุ้ยใหญ่ใหญ่จริงนะตัวนี้โคตรใหญ่อะเดี๋ยวเดี๋ยวแกะไม่ออก เดี๋ยวเราไปดูข้างบนโอ้โหยังใหญ่นะ เฮ้ย มาจริงด้วย ไปถอยไปครับเริ่มสีด่างๆเลยเฮ้ยปลาไหลด่าง เนี่ยใช่ไหม
ใช่
ปลาไหลด่าง เนี่ย ครับผม มาเติม เติมประชากรสักหน่อย ประชากรของเรา เริ่มเติมเข้าไปอีกหนึ่งตัว นั่นไง ใสใกล้เคียงกันเลยนะครับ ไม่เข้าง่ายๆ นั่นแหละเข้าไปแล้วนั่นไง โอ้โห ถึงกับด่างเลยตัวนี้ ครับ เรียบร้อยสองแต้มน่าได้ได้เกือบโลแล้วครับ <laughs> สองแต้มเป็นโลแล้วโอเคครับผมลุ้นหลังถัดไปครับ
หมดเลย
เก็บหมดเลยใช่ไหม ผมเอาไว้ก่อนผมยังไม่กินตรงนี้
เส้น
แล้วก็
เออเอ้ยเหลือตรงนู้นอันนึงไม่แตะ
อืม
อุ้ย
นั่นแหละผมก็ผ่านเมื่อกี้ ผมก็นึกว่าเชือกอะไรนี่อะไรเถาวัลย์
เหลืออันนู้นยังไม่กิน อันนี้ออกมาตุยข้างนอกพันกับ
ได้มัน ได้มาหนึ่งแต้ม พันกับหญ้า
พันกับผักบุ้ง
มันนานจัดนะ
ออกมาข้างนอกรู
เออนานจัด
อืม
เมื่อยแล้วเว้ย
ออกมาบ้างดิ
<laughs> ไป
มันติดอะไรนักหนาวะเอาฝากกระสอบไว้ก่อน
ไป อันนี้ตึงเป๊ะเลย <laughs> กินแล้วออกนอกรูครับนี่ อยู่ตรงนี้เลย ตัวนี้ใสสวยนะ ตัวไม่ใหญ่ ได้ขึ้นมาแล้ว นี่ครับ ตัว
ผมไม่มีตรงนี้
ไม่ใหญ่ ไม่มีมั้ง เห็นนกกบมาควักแป๊บเดียวแล้วก็ไป
ตรงหน้าต้อม
นี่ครับ มีแต้ม ตึงเป๊ะเลยเนี่ย นี่ครับตึงเป๊ะเลยมา อยู่หรือเปล่า มีนิ่มๆนะ มีนิ่มๆนะ <laughs> นี่ครับโอ้ย เรียบร้อยอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย ตัวน้อยครับ <laughs> ตัวไม่ใหญ่ เมื่อกี้ก็ตัวน้อย ไปเดี๋ยวไปดูผลงานกันดีกว่า มันก็ล่ากันมาทั้งวันแล้ว ไป นะครับผมใส่กระสอบกันเพราะว่า ตัวก่อนหน้านี้ นี่ อันนี้ก็อีกตัวหนึ่ง ก็ร่วม โลกว่าๆแล้วนะครับ ได้หลายตัวแดดก็เริ่มจะรับลา ไม่รับลาหรอกแดดกำลังแจ่ม <laughs> ก็เราได้เยอะแล้วเราก็พอกินแล้วอ่ะ เราไว้เจอกัน อี พี หน้าดีกว่าแต่ว่าอย่าลืมดูผลงานก่อนเนี่ยเดี๋ยวเราดูผลงาน ขอใส่เขาก่อน เอา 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 เอาเอาปลาไหลใส่กระสอบไปชั่วโมงนะครับท่านผู้ชม <laughs> หนึ่ง มีอีกตัวหนึ่ง สองตัว ครับผลงานที่ได้ในวันนี้ก็พอได้อยู่นะครับผมมีตัวด่างๆใหญ่ๆหนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็มีตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งนี่ครับโอ้โหเต็มจอ เต็มกล้องเลยนะครับผม ถือว่าสุดยอดนะในงานนี้ อ่ะต้องขอลำลาท่านผู้ชมไปก่อน อี พี หน้าเราจะฝากกันไปเท่านี้ก่อน อี พี นี้ อี พี หน้าผมจะพามาปักเอา ปักด้วยวิธีไหนคอยติดตามนะครับผมผมจะพามาปัก ปลาไหลโดยตรงนะครับผมว่าจะใช้เหยื่ออะไรแล้วก็วิธีไหนอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาบอกกันใน อี พี หน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ